เฮ้ยไอ้คอม ตลกคณะอะไรวะใส่ชุดทีมด้วยเฮ้ย
ชวนชื่นมึงโอ้ยสัตว์ แกนี่เล่นไม่เลิกนั่นพระนั่นน่ะ นรกจะแดกกระบาล
แดกกูไม่ทันแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไปทั้งกระบาลแล้ว
ไหวคุณย่าเขาซะ
มึงเป็นใคร
มึงเป็นใครเหรอไอ้สิงไอ้สัตว์ แกปูนั้นมึงนี่จะต่ออีกเหรอฮะ
วัดได้หมดอะพ่อ
โอ้โหมึงนี่ดูอายุด้วย อย่างนั้นไม่ต้องเข้าไปต่อยหรอก
ไปซื้อลอตเตอรี่อยู่ตลาดสำนีมันก็ไปอย่างชั่วโมงสองชั่วโมง
โดนยังไงล่ะเอาภาระให้ผมน่ะ
ภาระอีหยัง
ก็จักรยานนี่ดิ
จักรยานที่ภาระไงทีไปทีกลับไปที่ครึ่งชั่วโมงคนตัว
ก็ผมทีบ่เป็นเนี่ย
เอ้า ทีบ่เป็นมึงก็ไปเฮ็ดหยัง
ก็มาหาบอกว่าเอาจักรยานไปมันจังเร็วบ่แม่นบ่ผมก็จูงไปจูงมานี่เมื่อยว่าซั่นนี่
ใช่แล้วลอตเตอรี่
นี่ครับ
เลขท้าย2ตัวเอียงล่ะ
89ครับ
อ้าวนี่เอียง
8
อันนี้
9
ใบหนึ่ง
8
ใบหนึ่ง
9
เป็น
89
เขาให้ซื้อ8กับ9ที่ใบเดียวกันเป็น2ตัวเลขท้ายตัวก็ต้อง89นี่มึงซื้อใบหนึ่ง8ใบหนึ่ง9
มันก็89ตัวมันก็ลงท้าย89กระถือละตัวนั่นใบหนึ่ง8ใบหนึ่ง9โอ้ยเนาะจังสิว่าก็มาหาจังไหนก็บอกมานำก็เฮ็ดให้แนวนั้นล่ะก็ยังผิดอีกบ่นี่ผมตกลงผมผิดบ่นี่ โอ้ย ไปดอก สั่งหยังก็บ่ชัดเจน หาแต่เรื่องกัน
มึงเป็นอะไรของมึงไว้สอง
ก็เมื่อคืนนะดิกูเจอผี
สอง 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 สองว้ายผี
ตื่นเช้ามากูก็รีบไปซื้อหวยเลย22
แล้วถูกปะวะ
ถูกบ้าอะไรหวยออก29โดนผีหลอกกันดิ
เมื่อคืนก่อนกูโดนเหมือนกัน
ผีอะไรหลอกมึงวะ
ผีแดงอะดิพวกบอกว่ากินเต็มกินเต็มไปตั้งมา2 เม็ดเสมอกับไอ้นั่นเฉยกูละเซ็ง
ไอ้
เมียล่ะ
มึงไปไต่กบมึงหาแต่มานี่บ่
แม่นล่ะไปยัง
เอาแล้วมาขึ้นไผเข้ามาซะนะ
แต่บ่ได้เข้ามาเด้อ
เอาบ่แม่นเจ้าติ
ห่วยมึงเขาจอบร้อยมาแห้งแล้วบ่
โอ้ยเรียบร้อยแล้วเนาะ
เป็นจังไหนเลยแจ้งเมียบ้านอยู่บ่
บ่ต้องไปแจ้ง
เอาไม่ยัง
แล้วก็แล้วกันไป
อย่าคิดว่ามันเป็นลิงแล้วกูไม่กล้าทำมึงนะเตะมึงกลับต้นมะพร้าวเลยนะ
ต้นมะพร้าวขี้เกียจปีนอยากลองโดนตีนบ้างจัง
โอ้ยกูไม่ไหวแล้วกูจะไม่ไหวแล้วมึงเอาไงกับกู
มึงเก่งไปแล้ว
เฮ้อกูไม่ได้เก่งแต่กินกล้วย
เวลาผมมีงานตำรวจอย่างเงี้ย ชอบมีปัญหา
ทำไมอ่ะ
มาต่อว่าผมมั่งเพราะอะไร
ใช่
คือจริงๆเวลาไปงานตำรวจเนี่ย เหมือน ไม่ได้ไปเล่นคอนเสิร์ต
ทำไมอ่ะ
เหมือนหลอกผมไปมอบตัว
งานเขารับมาแล้วเราก็ต้องไป
แดนเซอร์ก็มี คนแสดงก็เยอะแยะ บางทีทั้งสอนอจ้องผมอยู่คนเดียว
เวลาผมมีงานตำรวจ
ท่านมหาท่านมหา
ฮะ
ได้ข้าวแล้วบ่
ข่าวอีหยังล่ะ
พระวัดกลางถือจับ
พระวัดกลางถูกจับ
แม่น
ถูกจับเรื่องอีหยังอ่ะ
พระกินเน่น
พระกินเน่น
ครับ
พระกินเน่นในจังไหนอ่ะ
เน่นปอกแปด พระปอกเก้า
โอ้โหเล่นหนังนี่ไม่ยอมบอกกันเลยเหรอ
จะไปบอกหาอะไรทุกงานนะบ่าว
พี่น่าจะบอกผมมั่ง ไอสัตว์เอ้ย แค่นี้ก็ไม่บอกผมถ้าบอกผมผมยังได้เล่นมั่งผมอาจจะดังมั่งไม่น่าจะกันเลยเฮีย